ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 โดยใช้ผู้ว่าครั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ สารัชโพสต์ข้อความเชือกวิเศษยอดวิวทะลุประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางเชือกวิเศษสารัชอยู่เย็นนะครับยอดเข้าชมทะลุ 500 ล้านวิวครั้งประวัติศาสตร์ไปแล้ว หลังจากที่สารัชอยู่เย็นกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทย สร้างความฮือฮาด้วยการถูกเลือกให้รับบทพระเอกนะฮะ MV เชือกวิเศษของวงลาบานูนเมื่อปี 2015 ซึ่งฝีมือการแสดงของเจ้าตังสารัชนั้นก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม สมบทบาทอย่างมาก ซึ้งกินใจแฟนเพลงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ล่าสุดสารัชอยู่เย็นห้องเครื่องป้ายแดง BG ปทุมนะฮะได้โพสต์ข้อความขอบคุณแฟนเพลงรวมถึงแฟนบอลที่เข้าชมเพลงเชือกวิเศษจนยอดทะลุกว่า 500 ล้านวิวกันเลยทีเดียว โดยเจ้าตังได้พูดมาว่าขอบคุณทุกๆวิวที่ให้โอกาสเพลงเชือกวิเศษนะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาพิเศษของพวกคุณทุกๆคน สำหรับเจ้าตังสารัชอยู่เย็นนั้นเตรียมประเดิมสนามเกมกับ BG ปทุมนะฮะเปิดสนามลีโอสเตเดียมพบกับการท่าเรือ FC ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ของสโมสรฟุตบอล BG ปทุมยูไนเต็ด และก็การท่าเรือ FC นั่นเองผมเป็นว่างานนี้นะฮะเจ้าตังสารัชของเรานะผมพระเอก MV แต่ไม่ใช่พระเอก AV นะฮะพระเอก MV ที่แสดงสมบทบาทจนวิวไปถึง 500 ล้านวิวขึ้นไปแล้วนะฮะถือว่าไม่ธรรมดาจริงครับเพลงนี้ที่มีเจ้าตังเป็นพระเอกนั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนบอลญี่ปุ่นพูดถึงชนาธิปหลังพาคอนซาเปิดบ้านคว้าชัยเหนือทีมแชมป์ญี่ปุ่น โดยกันนี้ชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยนะฮะมีส่วนสำคัญพาต้นสกัดคอนซาเลซัปโปโรนั้นเปิดบ้านถล่มเอาชนะทีมแชมป์เจลีกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 3-1 โดยแฟนๆญี่ปุ่นก็ได้คอมเมนต์มาเลยนะฮะว่าแบบนี้ ชนาธิปยังคงทำในสิ่งที่น่าอัศจรรย์อยู่เสมอ หรือคอมเมนต์ต่อมานะฮะชนาธิปมีทักษะที่ดีมากเลยนะเนี่ยมาจากแฟนมารินอสเลยนะ หรือคอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนาธิปเจ๋งเกินไปจริงๆเอาความภาคภูมิใจของแฟนบอลไทยไปเลย หรือคอมเมนต์ต่อมานะผมชนาธิปทำได้ดีนะทำได้ดีเหลือเกินพูดถึงจังหวะแอสซิสต์ของชนาธิปพร้อมกับแชร์คลิป หรือคอมเมนต์ต่อมานะฮะฉันสนุกมากที่ดูกลยุทธ์ใหม่ของซัปโปโรที่ต่างไปจากเดิมกลยุทธ์นี้จะใช้ไม่ได้เลยหากไม่มีชนาธิปเป็นแกนหลัก คอมเมนต์ต่อมานะฮะฉันคิดว่าผู้เล่นหมายเลข7และก็ชนาธิปรวมถึงโกคิกแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ หากคุณนึกอะไรไม่ออกให้ส่งบอลไปที่ชนาธิปดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับเมื่อถอดชนาธิปออกทีมก็ไร้การเชื่อมต่อนี่คือจุดอ่อนของทางซัปโปโรนั่นเอง คอมเมนต์ต่อมาครับจังหวะของชนาธิปก่อนจะเป็นประตูเขานิ่งเป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะฮะชนาธิปทำได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับผมคอนซาโดเรซัปโปโรชัยชนะครั้งแรกในบ้านในขณะที่ทุกคนเหนื่อยจากตารางที่แน่นเกินไปทุกคนวิ่งได้ดีประตูแรกของคาเนโกะกับการเล่นที่ฉลาดของลูคัส และก็การเลี้ยงลูกบอลของชนาธิปทำให้รู้สึกดีจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะฮะชนาธิปและก็ลูคัสเยี่ยมมากจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับชนาธิปวันนี้นายทำไม่ดีมากเลยนะไอ้หนู คอมเมนต์ต่อมานะฮะฉันชื่นชอบชนาธิปเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของชนาธิปสงกสินเตรียมนำคอนซาเลซัปโปโรเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิเซลโกเบต้นสังกัดของอันเดสอิเนสตาในวันที่ 2 สิงหาคมนี้เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะแฟนๆญี่ปุ่นก็เป็นปลื้มนะผมไม่เว้นแม้แต่แฟนของมารินอสเองนะฮะก็ยังชื่นชมเจ้าเจชนาธิปสงกสินที่เล่นได้เข้ากับแผนของมิชาจริงเลย เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอเจนต์โบนิยาเสนอโปรไฟล์กับทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งเมืองไทย โดยงานนี้นะผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนลสันโบนิยากองหน้าทีมชาติเอลซัลวาดอร์มีกำหนดกลับเข้าสู่ทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดเพื่อช่วยทีมล่าแชมป์ในโปรแกรมที่เหลือของฤดูกาลนี้ โดยงานนี้เนลสันโบนิยาอาจจะเปลี่ยนที่ยืนล่าตาข่ายซะแล้วนะฮะเมื่อล่าสุดเพจดังบีบางปะกงรายงานมาว่าเอเจนต์เนลสันโบนิยาได้ยื่นข้อเสนอไปยังสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC หนึ่งทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งเมืองไทยแล้ว หลังดาวยิงทีมชาติเอลซัลวาดอร์กำลังจะหมดสัญญากับทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ และเขาคงจะไม่ได้อยู่กับทีมแข้งเทพกันต่อไปเนื่องจากไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมาโน่ โพลคิง โดยอีกทั้งยังระบุได้ว่าเนลสันโบนิยาคนนี้คือดาวยิงที่เซอร์คิโอโซเรสศูนย์หน้าดาวยิงของทัพสิงห์เจ้าท่าอยากจะยืนคู่อีกต่างหากครับ เป็นว่างานนี้นะฮะ เจ้าเนลสันโบนิยาคนนี้อาจจะไปอยู่ที่การท่าเรือก็เป็นได้ครับต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าเขามามีโอกาสที่เขา จะเล่นคู่กับทางโซคิโอโซเรสนั่นเองครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะธเนศเครือรัตน์ยันแล้วหยุดส่งศรีสะเกษลุยศึกที่3เป็นว่างานนี้แน่นอนแล้วนะฮะเมื่อลำดวนเพลิงศรีสะเกษยูไนเต็ดยุติส่งทีมลุยศึกไทยลีก3หลังมีความชัดเจนเรื่องเงินสนับสนุนนั่นเอง โดยนายบิ๊กนายและผมธเนศเครือรัตน์ประธานสโมสรกูปรีอันตรายศรีสะเกษ FC ในศึกไทยลีก2รวมถึงอีกหนึ่งทีมอย่างลำดวนเพลิงศรีสะเกษยูไนเต็ดนะฮะที่ปีที่แล้วอยู่ในไทยลีก4แต่ในฤดูกาลนี้ถูกขยับรวมเป็นไทยลีก3เกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดที่ยังไม่ทราบผลเรื่องค่าลิขสิทธิ์ต่างๆนะฮะที่ได้รับจากทางสมาคมฟุตบอลว่าจะได้อย่างไรซึ่งทางบิ๊กนายได้เผยแล้วว่า ผมมี2ทีมทีมศรีสะเกษ FC และก็ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะฮะแม้ว่าจะเป็นทีมที่สร้างด้วยเยาวชนในจังหวัดแต่ตอนนี้คือเรายังไม่รู้อะไรเลยยังไม่รู้เลยว่าจะได้เงินสนับสนุนปีนี้เท่าไหร่หรือแม้กระทั่งว่าไทยลีก3ปีนี้จะแข่งขันกันวันไหน อีกทั้งสมาคมฟุตบอลได้ออกมาบอกแล้วว่าหากทีมไหนที่ไม่ไหวก็หยุดพักได้ตรงจุดนี้เราก็คิดว่าถ้าไม่มีผลกระทบอะไรเราคงต้องหยุดพักแน่นอนเพราะเราไม่รู้จะไปต่อยังไงดีโดยงานนี้นะผมคุณธเนศเครือรัตน์ยังเผยอีกว่าเรื่องเงินสนับสนุนจากสมาคมฟุตบอลตอนนี้เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาของพี่พี่ยังไม่รู้เลยว่าเงินสนับสนุนงวดที่ 4 ของฤดูกาลที่แล้วศรีสะเกษยูไนเต็ดนั้นได้มาแล้วหรือยังรวมถึงเงินงวดหนึ่งของฤดูกาลนี้เราก็ยังไม่ทราบอีกต่างหากแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะมีการจ่ายเงินตกค้างกันหรือเนี่ยอาจจะมีหลายทีมเลยก็ได้นะผมที่ไม่ได้ลงแข่งในที3ในปีนี้ก็เป็นได้นะครับต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ณัฐภูมิชี้แข้งเชียงใหม่ FC ดีพอจะล่าตั๋วลุยศึกไทยลีก โดยงานนี้นายผมณัฐภูมิมายาตัวรุกเชียงใหม่ FC มั่นใจศักยภาพเพื่อนร่วมทัพพยัคฆ์ล้านนาดีพอติดท็อปโฟร์และลุ้นเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกก่อนตั้งเป้าลงสนามอย่างต่อเนื่องและพยายามทำประตูให้ได้มากที่สุดเท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยโดยดาวซันโวร่วมพยัคฆ์ล้านนาได้เผยมาว่า ตอนนี้อยากจะช่วยทีมทำแต้มเกาะกลุ่มนำอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะและก็ติด1ใน4ของตารางคะแนนไปจนจบฤดูกาลเพื่อเปิดโอกาสในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกซึ่งด้วยศักยภาพของเพื่อนร่วมทีมตอนนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนมีดีพอที่จะทำได้นะขณะที่ส่วนตัวก็หวังจะลงสนามอย่างต่อเนื่องและหาจังหวะยิงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมีโอกาส สำหรับฟินณัฐภูมิลงสนามให้กับเชียงใหม่ FC ในศึกไทยลีก 2 ฤดูกาลนี้ไปแล้ว 2 นัดและก็ทำไปแล้ว 2 ประตู จากจุดโทษนาทีที่ 85 เกมที่ชนะเกษตรศาสตร์ FC ไป 5-0 และประตูชัยนาทีที่ 77 นะฮะเกมชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป 1-0 พร้อมล้างตำแหน่งดาวซัลโวเชียงใหม่ FC ร่วมกับเรียวมัตสึมุระที่ทำไป 2 ประตูเช่นกันเป็นว่างานนี้นะฮะแค่วอร์มนะผมยังเตะกระจุยกระจายกันขนาดนี้เดี๋ยวเจอกันนะผมเมื่อศึกไทยลีกเปิดนะฮะงานนี้สนุกอย่างแน่นอน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บ้านพร้อมรถพร้อมชนานันท์รอวิวาน้องเมย์ โดยวันนี้นะผมทางทีมงานนะฮะได้ไปพบบ้านหลังงามของเจ้าทูชนานันท์ป้อมบุปผานักเตะจากแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดกองหน้ามากประสบการณ์อีกคนที่ผ่านสมรภูมิลูกหนังมาโชกโชน และมีดีกรีปริญญาตรีจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองโดยงานนี้นะผมนักเตะลูกครึ่งไทยอีสานโดยคุณพ่อของเจ้าทูนั้นธนกิจป้อมบุปผาเป็นคนเมืองเหนือนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างส่วนคุณแม่ก็คุณแม่สุการดาเป็นคนอีสานเมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานีอดีตนักเตะที่สร้างชื่อฝากผลงานไว้มากมายกับเจ้าสัวน้อยโรงเรียนอสช.ชลบุรีที่เจ้าตัวเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จนจบม.6 รุ่นเดียวกับเจ้าตังสารัชอยู่เย็นเจ้าตองกวินธรรมสนัน ศักดาบ2อนุศักดิ์เหล่าแสงไทยและคนอื่นอีกมากมายโดยตอนประถมศึกษานั้นเจ้าทูนั้นเรียนโรงเรียนสายไหมและก็ม.1 ถึง 2 ไปเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีนะครับ นักเตะที่จัดว่าเป็นกองหน้าที่ฝีเท้าดีอีกหนึ่งรายนะผมจะมีชื่อติดทำเนียบทีมชาติไทยมาแล้วตั้งแต่ระดับเยาวชนยันชุดใหญ่ในนั้นผ่านการเล่นฟุตบอลมากับหลายสโมสร โดยเจ้าทูเป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ประวัติศาสตร์ขึ้นชั้นปีแรกจากด1มาสู่ไทยลีกและคว้าแชมป์ได้ทันควันกับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดในศึกไทยลีกครั้งที่ 13 เมื่อปีพ.ศ. 2552 โดยขณะนั้นเจ้าตัวเพิ่งจะอายุอยู่แค่ 17 ปีนะฮะหรือว่าประมาณม.5 ด้วยซ้ำไป ฉะนั้นเจ้าชูวเนจรได้มีโอกาสมาหาประสบการณ์กับหลากหลายสโมสรทั้งอินซีเพื่อนตำรวจโอสถสภากลับมาที่เมืองทองอีกครั้งก็ได้รองแชมป์ไทยลีกครั้งที่ 19 ในปี 58 ฉะนั้นกลับไปที่เทโรขึ้นฤดูกาลต่อด้วยสุพรรณบุรี FC ถึง 2 ปีครึ่ง แล้วมาอยู่กับแข้งเทพเมื่อเลกที่ 2 ของฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเจ้าทูได้พูดมาว่าผมเลือกหมู่บ้านนี้ก็เพราะดูเจ้าของโครงการอย่าง SC Essence ถือเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือสูงวัสดุที่ใช้มีคุณภาพที่สำคัญที่สุดก็คือผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมีทรัพย์สินที่มีค่าอย่างบ้านเป็นของตนเองที่เป็นสุดยอดความฝันของทุกคนเพราะอย่างไรซะอนาคตก็เป็นทรัพย์สินของเราหรือลูกหลานของเราในอนาคต อีกปัจจัยที่ผมเลือกหมู่บ้านนี้ก็คือเรื่องของทำเลนะฮะเพราะที่นี่ไปไหนมาไหนสะดวกทั้งสนามซ้อมที่ม.ธรรมศาสตร์รังสิต จะไปที่ไหนก็สะดวกสบายเพราะอยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์จะใช้ทางด่วนก็ไม่ไกลเข้าเมืองก็สะดวกและแถวนี้ยังมีความเป็นธรรมชาติให้เราได้สัมผัสอยู่บ้าง ปัจจุบันเจ้าทูอาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับแฟนสาวคบหาดูใจกันมาประมาณ5 ปีนะฮะแล้วก็มี plan จะแต่งงานกันเร็วๆนี้กับแฟนสาวชื่อว่าน้องเมย์คนนี้นะฮะ โดยน้องเขาก็ทำธุรกิจเครื่องสำอางแบรนด์เฟชมีที่มีทั้งเซรั่มคอลลาเจนที่วงการเครื่องสำอางรู้จักกันแบรนด์นี้ดีโดยตัวแฟนสาวของเจ้าทูหุ้นกับเพื่อนทำอยู่นั่นเองโอ้โหนะผมเป็นว่าไม่ธรรมดาจริงนะครับผมเจ้าทูนะฮะทำอะไรทำจริงทำแล้วเห็นผลดังใจซึ่งเขาก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนเหมือนกันครับถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงนะฮะน่าอิจฉาอิจฉา และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ